โอ้ยสัตว์มึงก๊อป channel เพื่อนกู ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่รายการใน KuroKung Gaming YT อีกเช่นเคยเลย วันนี้ จะมาประจานเด็กดอกครับ ก๊อป channel คุณ KimGameZYT นะครับนี่ channel นี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวกูฟังเสียงมึงก่อน
ก็ โอเคครับก็ hello hello สวัสดีครับที่พบกับผมคิมเกม CYT หรือคิม
มึงก๊อป channel เพื่อนกูไอ้สัตว์ ด่าแม่งอะ โอ้ยสัตว์นะดูไว้เลยนะดูไอ้คนนี้ไว้เลยนะนี่คนนี้นะ ไอสัตว์เด็กดอกไอ้เหี้ย นี่เลยนี่เป็นรูปอย่างนี้นะ ดูไว้ ใครที่กดติดตามมันอย่าไปกดติดตามนะนี่ช่อง Channel KimGameZYT ตัวปลอมนะฮะ ก๊อป Channel นะครับ เนี่ย คนก๊อป Channel นะครับ แม่งคนก๊อป Channel นี่เยอะชิบหายเลย พี่เอกหาล็อกเกอร์ก็เคยโดนก๊อป คราวนี้รอบเมื่อวานเจอพี่สกิททีวีตัวปลอมอีก วันนี้กูจะเจอ KimGameZYT ตัวปลอมอีกอะไรนักหนาว่ามึงจะก๊อปอะไรกันนักหนาในเชี่ย ไม่ได้เรื่องไอสัตว์ นี่นะดูไว้ โอเควันนี้ไปละ ใครไม่ได้กดติดตามช่องฝนช่องผมนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะฮะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับวันนี้หัวร้อน